ดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูทาโร่จะมาสอนเรื่องจำนวนนับไม่เกินสองร้อยนะคะ อ่ามาช่วยพี่ลิงนับมะพร้าวกันหน่อยครับ ไปเลยค่ะ ไปช่วยพี่ลิงนับมะพร้าวกัน มะพร้าวของพี่ลิงมีทั้งหมดกี่กองคะ หนึ่งกองอ่ะเปลี่ยนสีก่อน หนึ่งกอง สองกอง สาม สี่ และ ห้า มีทั้งหมดห้ากองแต่ละกองมีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะแต่ละกองมีอยู่สิบลูกเท่ากันเลยนะ เท่ากันหมดเลย มานับกองแรกก่อน กองแรกเนี่ย กองที่หนึ่ง มีอยู่สิบลูก เราก็จะนับเป็น หนึ่งสิบ หรือสิบ เห็นไหมคะ กองที่หนึ่งมีอยู่สิบ เราจะนับเป็นหนึ่งสิบ หรือสิบ แบบนี้กองที่สองเราจะนับต่อจากกองที่หนึ่ง โอเคไหม กองที่หนึ่งคือหนึ่งสิบ กองที่สองก็มีอยู่สิบลูกเหมือนกันเลย นับต่อค่ะ กองที่หนึ่ง หนึ่งสิบ กองที่สองก็จะกลายเป็นสองสิบ เห็นไหม กองที่สองก็มีอยู่สิบ เป็นสองสิบ หรือยี่สิบ นับต่อเลยนะ ต่อไปกองที่สองส่งไปกองที่สามซิ เมื่อกี้เป็นสองสิบ กองที่สามก็ต้องเป็นสามสิบหรือสามสิบแบบนี้ แล้วกองที่สี่พอจะเดาได้หรือยังคะ กองที่สี่กองที่ห้าพอเดาได้ไหม กองที่สี่ก็ต้องเป็นสี่สิบหรือสี่สิบ สี่สิบแบบนี้หรือสี่สิบแบบนี้ โอเคนะคะ กองที่ห้ากองสุดท้ายก็จะกลายเป็นห้าสิบหรือห้าสิบแบบนี้ โอเคนะพี่ลิงถามว่าสรุปว่าเด็กๆเนี่ยนับได้กี่ลูกครับ ตอบเท่าไหร่คะ ก็ตอบห้าสิบ ก็คือห้ากองใช่ไหมคะ กองละสิบ เป็นห้าสิบหรือห้าสิบลูกแบบนี้ โอเคไหม ต่อไป ต่อไปมาช่วยพี่ลิงนับน้องหมีหน่อยครับ อ่า มาช่วยพี่ลิงค่ะ น้องหมีของพี่ลิงเนี่ยมีกี่กองเอ่ย มีอยู่หนึ่งกอง ใช่ไหมคะ แล้วกองนี้มีกี่ตัว สิบตัวใช่ไหม เราจะนับเป็นอะไรคะ หนึ่งกอง กองละสิบก็จะเป็น เป็นอะไร หนึ่งสิบ ใช่ไหม หรือสิบ อ่า ต่อไปค่ะ เมื่อกี้มีอยู่หนึ่งกอง ตอนนี้มีอยู่กี่กอง สองกอง หนึ่งกองก็คือหนึ่งสิบ สองกองก็จะกลายเป็น สองสิบหรือยี่สิบ โอเคนะ สองกองคือสองสิบนะ โอ้และอันนี้สามกองสามกองหนึ่งสองสาม สองกองคือสองสิบสามกองก็จะเป็น เท่าไหร่คะสามสิบหรือสามสิบแบบนี้โอเคไหมมีอยู่สามกองกองละสิบ โอเคนะคะก็เป็นสามสิบหรือสามสิบแบบนี้ ต่อไป ตรงนี้ มีอยู่กี่กอง นับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าและ สิบนะมีอยู่ทั้งหมด สิบกอง แต่ละกองมีอยู่สิบตัวนะเริ่มนับตั้งแต่กองแรกค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะมีอยู่สิบตัวเราก็นับเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสิบถูกไหมคะ ส่งมากองที่สองต่อเลยค่ะกองที่หนึ่งคือหนึ่งสิบกองที่สองก็ สองสิบกองที่สามก็สามสิบนี่ก็สี่สิบห้าสิบ หกสิบนับเพิ่มทีละสิบใช่ไหมคะหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบ แปดสิบเพิ่มอีกสิบก็เก้าสิบเก้าสิบเพิ่มอีกสิบก็เป็น หนึ่งร้อยใช่ไหม หรือ เก้าสิบนะอันนี้ก็เป็นสิบ สิบแบบนี้ได้ค่ะ โอเคนะเขียนได้สองแบบนะคะ นี่ไงมีอยู่ทั้งหมดสิบกองกองละสิบก็จะได้เป็นสิบ สิบหรือหนึ่งร้อย โอเคนะ ต่อไป มีอยู่ทั้งหมดกี่กองหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบและสิบเอ็ด มีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดกอง กองที่หนึ่งมีอยู่สิบก็เป็นหนึ่งสิบกองที่สองมีอยู่สิบก็เป็น สองสิบสามสิบสี่สิบได้ไหมสี่สิบเพิ่มอีกสิบก็ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ อันนี้ก็สิบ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 ก็คืออะไรคะหนึ่งร้อยอย่าลืมนะสิบสิบก็คือหนึ่งร้อยและนี้ก็ต้องมาเป็นสิบเอ็ดสิบใช่ไหมคะมาดูกันสิบเอ็ดสิบเราจะเขียนยังไง สิบเอ็ดสิบ สิบเอ็ดสิบเนี่ยก็คือ สิบสิบ กับ หนึ่งสิบ สิบ สิบ นี่นะอ่ะสิบ สิบ นี่นะคะ ตัวนี้นะ สิบ สิบ นี่คือเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้ สิบ สิบ ก็คือหนึ่งร้อยถูกไหม ส่วน หนึ่ง สิบ ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือสิบ หนึ่ง สิบ ก็คือหนึ่งกองใช่ไหมหนึ่งกองมีอยู่สิบตัว ก็คือสิบถูกไหมคะ ฉะนั้นพอมันรวมกันเนี่ย เราเอาสองตัวนี้นะ มารวมกันเนี่ย เราก็จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อ่านว่าหนึ่งร้อยสิบ โอเคนะ ฉะนั้น สิบเอ็ด สิบ เนี่ย เราอ่านอีกอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบนะคะ สิบเอ็ด สิบ หรือหนึ่งร้อยสิบ ต่อไป มีกี่กอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง เพิ่มมาอีกหนึ่งกอง เมื่อกี้ของเราถึง สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ หน้าเมื่อกี้คือ สิบเอ็ด เราอ่านเป็น สิบเอ็ด สิบ ถูกไหมคะ หน้านี้มีอยู่ สิบสอง กอง เราก็อ่านเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็เป็น สิบสอง สิบ อ่า สิบสอง สิบ ก็คืออะไรคะ สิบสอง สิบ ก็คือ สิบ สิบ ถูกไหม สิบ สิบ กับอะไรลูก กับ สอง สิบ เห็นไหม เราแยกนะ กับ สอง สิบ นะคะ สิบ สิบ ตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ สอง สิบ ตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งเราอ่านได้เป็นอะไรนะ ยี่สิบ ถูกไหมคะ พอมันเอามารวมกัน มันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉะนั้น สิบสอง สิบ เนี่ย เราอ่านได้อีกแบบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไหมคะ สิบสอง สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคนะ ต่อไป อ่า มีกี่กอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า ลองสังเกตดูเมื่อกี้ สิบเอ็ด กอง กองละสิบ เราก็จะได้เป็น สิบเอ็ด สิบ ถูกไหมคะ สิบสอง กอง กองละสิบ ก็ได้เป็น สิบสอง สิบ ตรงนี้มีทั้งหมด สิบห้า กอง กองละสิบ เราก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย สิบห้า สิบ เออ สิบห้า สิบ ของเรา เราก็จะได้เป็น สิบห้า สิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาจากไหน สิบห้า สิบ สิบห้า สิบ ก็เกิดจากอะไรคะ สิบ สิบ ใช่ไหม กับอะไรเอ่ย กับห้าแล้วก็สิบใช่ไหมคะ แล้วสิบ สิบของเราเนี่ยมันก็คือเท่าไหร่ สิบ สิบตรงนี้คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย ส่วน ห้าสิบตรงนี้คือเท่าไหร่ก็ห้าสิบพอมันมารวมกันก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ไงฉะนั้น สิบ ห้าสิบ ของเราเนี่ยสิบ ห้าสิบของเราตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเห็นไหมคะที่มาก็คือนี่ตรงนี้ โอเคนะ ต่อไป อ่า นับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ เมื่อกี้ สิบห้ากองกองละสิบก็คือสิบห้าสิบใช่ไหมคะ ตรงนี้ มีอยู่ยี่สิบกองกองละสิบก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบกองกองละสิบก็ต้องเป็นยี่สิบ สิบ ถูกไหมคะแล้วยี่สิบ สิบนี้อ่านได้อีกแบบคือยังไง อ่าสองร้อยอ้าวคุณครูสองร้อยมาจากไหนคะ สองร้อยเกิดจากตรงนี้ค่ะ ยี่สิบ สิบเนี่ย มันก็คือ เอาสิบ สิบนะคะ กับสิบ สิบเนี่ยมารวมกัน เห็นไหมสิบ สิบรวมกันได้ยี่สิบโอเคนะ แล้วสิบตัวแรกเหมือนเดิมค่ะสิบตัวแรกก็คือหนึ่งร้อย สิบ สิบตัวที่สองก็หนึ่งร้อยพอมารวมกันได้เท่าไหร่เอ่ยก็ได้เท่ากับสองร้อยเห็นไหม ฉะนั้นยี่สิบ สิบเราอ่านได้อีกแบบก็คือสองร้อย นะคะ ต่อไป พี่ลิงบอกไปต่อกันเลย ต่อกันเลยค่ะ รูปนี้รูปนี้นะ เราจะเรียกมันว่าแผ่นตาราง แล้วมันเป็นแผ่นตารางอะไรให้นักเรียนนับชั้นมันค่ะ อ่านับนะเด็กๆนับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบชั้นฉะนั้นตรงนี้เราจะเรียกว่า แผ่นตาราง สิบ โอเคนะ นี่คือแผ่นตารางสิบนะคะ แผ่นตารางสิบเนี่ยมีอยู่สิบชั้นใช่ไหม มีกี่รูป หนึ่งรูปแล้วก็จะได้เป็น อะไรเอ่ย มีอยู่หนึ่งรูปสิบชั้นก็เป็นหนึ่งสิบ หนึ่งสิบอ่านได้อีกแบบคืออะไรคะ คืออะไรเอ่ยหนึ่งสิบหรือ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 อะไร สิบถูกไหม อ่าต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันนะนี่นี่มีอยู่สามรูปเห็นไหมคะ แผ่นตารางสิบอยู่สามรูป แต่ละรูปมีอยู่สิบชั้นเห็นไหม สิบชั้นนะ ฉะนั้น สามรูปรูปละสิบ ได้เป็นเท่าไหร่คะ กี่สิบ ได้เป็นสามสิบใช่ไหมสามสิบหรืออีกแบบเขียนได้เป็นยังไง สามสิบแบบนี้ โอเคไหมคะ อ่าเห็นไหม ข้อแรกหนึ่งสิบหรือสิบข้อที่สอง สามสิบหรือสามสิบแบบนี้ อย่าลืมนะแบบที่ครูวงไว้นี้คือแผ่นตารางสิบนะคะ อ่าต่อไป โอ้มันใหญ่ขึ้น ตรงนี้ แผ่นตารางใหญ่ๆนี้เราจะเรียกมันว่าแผ่นตาราง ร้อยเพราะมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเห็นไหม มันเกิดจากเนี่ยเห็นไหมคะ มันเกิดจากแผ่นตารางสิบเนี่ยมาต่อกันทั้งหมดสิบรูปก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยฉะนั้นเราจะเรียกมันว่าแผ่นตารางร้อย แผ่นตารางร้อยของเราเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดกี่รูปคะข้อนี้มีกี่รูป หนึ่งรูปใช่ไหม ใช่ไหมคะฉะนั้นเราจะได้เป็นอะไรเอ่ย เราจะได้เป็น สิบ สิบหรือหนึ่งร้อยโอเคไหมมันเกิดจากแผ่นตารางสิบต่อกันสิบรูปเห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็นสิบ สิบหรือหนึ่งร้อย โอเคเนาะ ต่อไป ด้านถัดไปตรงนี้คือแผ่นตารางร้อย เอามารวมกับตารางแผ่นตารางสิบ แผ่นตารางสิบมีกี่รูปคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารูปใช่ไหมรูปละสิบรูปแรกก็ต้องเป็น หนึ่ง สิบรูปที่สองก็เป็น สอง สิบรูปที่สาม สามสิบรูปที่สี่ สี่สิบรูปที่ห้า ห้าสิบแสดงว่าแผ่นตารางสิบของเราเนี่ยรวมกันมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีห้าสิบเห็นไหม ฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้เป็น สิบห้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคนะ ได้ไหมคะ อ่า ต่อไป อ่า จบแล้ว จากตั้งแต่ต้นวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ต้นคลิปนะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปฟังดูนะคะ คุณครูจะลงไว้ให้ โอเคเนาะ แล้วพอใครเข้าใจแล้วหรืออยากทดสอบว่าตัวเองเข้าใจไหม ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่หนึ่งนะลูก เล่มที่หนึ่ง หน้าที่เจ็ดและแปดนะคะ ทำอยู่สองหน้า โอเคเนาะ ส่งคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ